แจ็คสัน ออสวอน เป็นเด็กอัจฉริยะจากสหรัฐอเมริกาผู้ที่สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิวชั่นได้สำเร็จในวัยเพียง 12 ปี ในปี 2018 แจ็คสันกลายเป็นบุคคลที่อายุน้อยที่สุดในโลกที่สามารถสร้างเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นแบบทำงานได้จริง ทำด้วยตัวเองภายในห้องทดลองเล็กๆ ที่บ้านของเขาในเมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา เขาใช้พลังงานไฟฟ้าแรงดันสูงกระตุ้นไอโซโทปของไฮโดรเจน ให้เกิดการรวมตัวกันในห้องปฏิกรณ์ที่สร้างขึ้นเองโดยใช้อุปกรณ์จาก eBay โครงการของเขามีค่าใช้จ่ายประมาณ 10,000 ดอลลาร์ ราว 350,000 บาท และเขาเรียนรู้ทั้งหมดผ่าน fuser.net ซึ่งเป็นชุมชนออนไลน์สำหรับผู้สนใจพลังงานฟิวชั่น แจ็คสันทำลายสถิติของเทเลอร์วิลสัน ซึ่งเคยเป็นบุคคลอายุน้อยที่สุดที่สร้างฟิวชั่นนิวเคลียร์ได้ตอนอายุ 14 ปี แม้ว่าปฏิกรณ์ของแจ็คสันจะไม่สามารถผลิตพลังงานในระดับที่ใช้งานได้จริงแต่มันแสดงให้เห็นว่าฟิวชั่นอาจเป็นแหล่งพลังงานอนาคตที่สะอาดและปลอดภัย คุณคิดว่าอนาคตของพลังงานฟิวชั่นจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกัน